นี่
ครับ
นะ ไม่รู้อะชอบโดนัทแล้วกันงวดเนี้ย
โดนัทโดนัท
ผมไม่พูดถึงซีโร่แล้วกันเอาโดนัทไปงวดเนี้ย
อันนี้โดนัท
โดนัทนะ
เราเลิกพูดแล้ว
มันมีไส้แล้วก็ต้องเรียกโดนัท
กี่อรหันต์นี่เราเลิกพูดแล้วเรามาเปลี่ยนใหม่เป็นโดนัท
อันนี้โดนัทไปเลยจบ
โดนัท
<laughs>
นะครับ
เห็นไหมครับ
สี่เซียนห้าเซียนเราเลิกพูดแล้วมาเปลี่ยนเป็นโดนัทเป็นขนมนมเนยดีกว่ามั้ง
ชัดไหม
นะครับ นะครับมาทีละนิดเมื่อมาทีละนิดจิตแจ่มใสนะไม่มา
ใช่ไม่เร่งไม่รีบนะงวดนี้
ไม่เร่งไม่รีบนะครับ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่เร่งไม่รีบนะครับมาทีละนิด
มีทีละนิด แหม ไส้โดนัทนี่แดงดีเหลือเกิน
ปลาติดตะข่ายสองตัวมันไม่04 704แล้วก็804ที่เขาจะรองรับศูนย์เริ่มต้นศูนย์นะก็อยู่ประมาณนี้นอกจากเขาไปหาบ เอาแต่เมื่อกี้อันนี้แล้วเนาะ
สไตล์หาบ
หาบแล้วเนาะ
สไตล์หาบ
หาบก็น่าจะเบิ้ลหน้าก็004ก็พอดีปราบเซียนอีกละ
404บอก
0 2ตัวแล้วมาตบ4นี่ตายเลยนะตายทั้งประเทศเลยนะ เป็นเลขที่
เป็นสไตล์ไหนลุงถ้ามีศูนย์
ปกติน่าจะมีเบิ้ลหาบมานะ ตามสไตล์ไม่น่าพลาด
สไตล์เบิ้ลหาบอีก
มีส่วนคือที่ผมพูดแต่นำร่องแล้วบอกว่า
ครับ
เลขอาจจะ ไม่ใช้ตัวเปลือง สมมติออก04ก็อาจจะเป็น404หรือ004แบบนี้สไตล์
ใช้ลูกเดิมๆบอก
ลูกเดิมอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ใช้ลูกเดิมๆ
คือคงไม่เปลี่ยนอะไรเยอะ02แต่ถามว่าวันนี้คนก็ฝันเกี่ยวกับศูนย์เยอะนะแล้วก็กับปลา ถ้าจะผสมลงหรือเปล่าถ้า804ก็ถือว่าสวยนะ อันนี้คือเป็นวิจารณ์ตัวเลขประกอบยังไม่วางนำร่องหรอก ฝันเห็นงูมีคนฝันเห็นผมอยู่ ผมเกิด2506อ่ะ นะครับไม่รู้นะแต่ว่าศูนย์นะค่อนข้างจะพอจะ ออกกำลังได้นะ ค่อนข้างจะออกกำลังได้นะ
<laughs>
ไปวัดไปวากับเขาพอได้
<laughs> ออกกำลัง ครับ
ฝันว่ามีคนเอาเรือ ยัดใส่ศาลพระภูมิศาล
ต้นเอาบอกครับหรือว่า
กระทะก็มี2ใบนะถ้าทอดลูกฝั่งนั้นเป็นทอดลูกชิ้นอีก บางคนก็บอกว่าเป็นรถ ลูกชิ้นทอด
บางคนยังไม่รู้เลยรูปปกลุง ให้ดูรูปปกหน่อยคุยอะไรกันเรื่องกระทะกระทะเขาไม่รู้
อ๋อต้องโทรมาก่อนเดี๋ยวผมถึงจะเช็คไลน์ให้นะครับคุณ กัตซ่านะครับเพราะว่าต้องโทรมาก่อนเดี๋ยวผมจะรับสาย พยายามเช็คนะมีปัญหากับ FC ที่อยู่เมืองนอกบางครั้ง เห็นโทรเข้ามาเยอะมากแล้วก็สายหลุดนะ
ครับ
คือบางครั้งคลื่นไม่ดีผมก็เอ๊ะทำไงเนาะผมจะแก้ปัญหายังไง เพราะบางคนก็ อยากจะให้ ID ไลน์ไปเลยก็มันจะเต็มแล้วผมจะพื้นที่ทำงานออนไลน์ผมจะมันไม่ได้เพราะเบอร์เก่าคือเต็มแล้วเต็มเอียดเลย นี่แหละค่อยๆโทรค่อยๆเช็คมาดีกว่า จะง่ายกว่า ตัวหนึ่งไปเสริมเลยเอาเลขเก่ามาออก
อาจจะเป็น101หรือเปล่า
จ้ะ101 7ย่ำน้ำหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะงวดนี้
แปลกๆอยู่นะงวดนี้
อ๋อฝันเห็น ฝันว่ารถหมดน้ำมันหมด เจอวัวมาหยอก เล่นด้วยจ้ะเบื้องต้นก็รถเราก็เลข4วัวก็4นะครับหมดก็ น้ำมันหมดไม่มีก็เป็น0เนาะ404เหลือ440
เขาเรียกว่าเกลี้ยง
200มาได้ไหม
อืม
ในกรณีต้องศึกษานะ เป็นไปได้ไหม200เดี๋ยว เป็นที่น่าห่วงเพราะว่ามัน 6-7 ปีแล้วนะที่00ไม่มานะ
อืมครับ
นานแล้วนะถึงรอบเขาหรือเปล่า เดือนตุลาด้วยช่วงนี้ ฝันว่าหวยเป็นอะไรอยู่ประมาณนี้นะมองภาพเอา ชอบเลขเก่าลุง48ก็ใช้ได้นะ อยู่ในคอนโซลอยู่ยังเป็นกองเก่าอยู่แต่อาจจะมีศูนย์มาแทรก ฝันว่าซื้อกล้วย2หวีเบื้องต้นก็29กับ99นะ
สุกเข้า
ราคาเท่าไหร่นะก็อยู่กันตามนั้นล่ะ เห็ดขึ้นหน้าบ้าน เห็ด ปกติเห็ด5เห็ด6เห็ด7ถ้าเป็น เห็ดโคนก็เอา1ไปแทรกอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นเห็ดธรรมดาก็5 6 7
อืม
อยู่ประมาณนี้นะ ที่สุดคือเห็นแต่
ครับ
คือผมยังไม่รู้อะไรนะผมก็รู้แต่ว่าในปกลอตเตอรี่มันมีกระทะกับหม้อเนี่ยผมว่าศูนย์นะ
อ่า
เอาตัวที่แน่นอนที่ว่าดีกว่า
อืม
เอาแบบที่แน่นอนดีกว่า ฟันธงไปเลย ออกไม่ออกไม่รู้เรายืนยันกับกระทะกับหม้อ
ครับ
งวดที่แล้วยืนยันกับต้นไม้ก็เลข8มางวดนี้เรายืนยันหม้อกับกระทะ
ครับ
นะแม่นไม่แม่นไม่รู้เราจะพยายามมาใส่ลูกพุก
อืม
ฝันว่าเล่นเฮโล
โอ้เฮโล
เล่นเฮโล
ออกอะไรล่ะ <laughs> ใคร
คือถ้าไม่ออกถ้าเห็นออกเป็นลูกกันนับตามแต้มนั้นถ้าไม่เห็นก็จะมี
อ่า
น่าจะมีกลมๆกับ4
เอี่ยวเอี่ยว <laughs>
อ๋อจ้าการวิเคราะห์นี่ก็ต้องใช้
เอี่ยว
ต้องมีหลักการนะ
ครับ
ไม่ใช่จะมโนพูดน้ำท่วมทุ่งไปตัวนั้นก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่
อืม
บางอันนี้ก็ไม่ว่ากันล่ะแต่ว่ามุมมองคนละมุมมองแต่ว่าเรามาฟังดูแล้วเหมือนกับ เลขจะคุมเครือไปประมาณ25ตัวไปนี่ก็มันไม่ไหวแล้วนะ
อืม
สู้มาจับเส้นฝันดีกว่านิดๆหน่อยๆยังแค่เสียน้อยว่างั้นเถอะ
งวดนี้ลุงให้25อรหันต์เลยดีกว่ามั้ง
ปล่อย1 25 ใน 100ไม่ไหวหรอกไม่ไหว
นะน่าจะชอบนะถูกทุกงวด
มันถูกอยู่หรอกแต่มันไม่คุ้มหรอก
เออ
เน็ตไอดอน
อืม
3ตัวนะ ถ้าไม่ฟุกจริงๆมันยากนะ
สองตัวไปก่อน
ฝันมีโค้ดมีพระมา
กี่ใบนี่
สองครับ
เอาแบงค์50มา
เอาคนเดินหนีคน
แต่เป็นแบงค์รอ5อ๋อ โอ้พระเอาแบงค์มาให้เป็นแบงค์รอ
1 9 4
5แบงค์50
7 1 2
แต่ปกติกับฝันเกี่ยวกับเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าปฏิเป็นหวยก็ตามนั้นละพระ8 50ก็ตามตัว
6 1
รอ5ก็จะเกี่ยวกับเลขรัชกาลที่5ก็น่าจะ5 2 3
6 2 ไม่มีเนาะ
แต่รอ 5 สวรรคตไปแล้วนะเป็นกษัตริย์นะครับ
โอ้นี่ไง เออนี่ ได้แล้ว
ขออาจารย์แม่บางคนเข้ามาช้ายังไม่เห็นอาจารย์แม่นะครับ
เดี๋ยวไปเอาตังค์ในรถก่อน
ได้ครับ
เอาอีกรอบเนาะ
ไปตามไปเอาตังค์
ต้นแปลไปตามตรงก่อนนะครับถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับผมแปลไปตามตรงก่อน
ในรถ
แต่ที่ผมชอบที่สุดคือหม้อกระทะนี่แหละ วันนี้หม้อกระทะเด่นนะ
ไป ตามไปเอาตังค์ มา
เราไม่ได้บอกว่าเลขออกแล้วนะ จำได้ว่าออก217แล้วมาออก371นะ จำได้ ซึ่งช่วงนั้นผมกำลังคิดเลขแบบใหม่ๆอยู่ แต่ผมว่าเลขตัวเก่าจะมางวดนั้นก็มาจริงๆอ่ะคือมา71ทั้งวันนี้ไปเดินแต้มเก่าเพราะว่าเลขกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่น่ากลัว บางครั้งออก17แล้วมาออก71ตามหลังเลยไม่งั้นก็หลุดไปเป็นเลขโบราณเลย411 311แบบนี้มันจะเป็นกลุ่มที่น่ากลัวอยู่ ฝันว่าจับปูในรูได้เสร็จแล้วล่ะ
เห็นแล้วเนาะแต่ยังไงก็รักไว้ก่อน
เห็ดเยอะมากไอ้คนก็ฝันเห็นดีเห็ดเยอะ
ครับ
เห็ดนี่ปกติ5กับ6กับ7นะ เห็ดนี่ผมเคยถ้าเป็นฝันเองไปเก็บถ้าเห็ดเน่าก็จะเป็น05แต่บางทีจะเป็นแบบ95แต่ทีนี้ พักหลังมาเห็ดนี่มันจะมี5กับ6กับ7แต่ว่ามันจะมีส่วนประกอบว่าอะไรไปประกอบแค่นั้นละ
ตัวแทรกอย่างเดียวนะ
ก็5กับ6กับ7ก็น่าจะเป็นเบิ้ลหรือเปล่าเบิ้ลนะมันจะง่ายอ่ะ แต่ว่า ถ้า66มันน่าสนมากกว่านะชั่วโมงนี้นะ66น่าสนมากกว่าถ้าเห็ดนะ67 76 77นี่ได้บางครั้งก็77นะเห็ดนะ คือไปตามสระนะสระเอ็ด77นะได้บางครั้ง
เห็ด
เอาแบบคุณๆเลยจ้ะ
ทำไปแบบคุณๆเลยลุงบอก <laughs> ทักทายกันนะครับอากาศ
บวกเซนส์บวกหลายอย่างนะครับ คือบางครั้งจะไปพูดแบบไม่รับผิดชอบคำพูดแบบลอยๆเลขนั้นน่าจะมาเลขนี้น่าจะมา ฟังพอดูฟังดูแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เลขตัวไหนจะมานับไปนับมา 25ตัวแบบนั้นไม่ทำไม่เอา
อืม
เราชอบตัวไหนเราไปตัวเดียวโดดๆเลยดีกว่าเอาแบบนี้
ใช่ครับ
จุดเด่นเขาอยู่ที่หม้อกับกระทะนะ
อืม
กระทะก็เยอะนะหม้อก็เยอะอยู่นะกระทะก็2 ใบหม้อก็ใบหนึ่ง
ใช่
ไม่น่ารอดนะงวดนี้ ไม่น่ารอด ฝันว่าขับรถไปวัดเจอพระ
เอาไปชี้โพรงกันก่อน
ไม่ต้องกดศูนย์ก็ได้นะ
ไม่ต้องกด
ไม่เล่นสไตล์กดนะ
ผม
บอกไปแล้ว
เราสไตล์ฟุกนะ
เราไม่เรียกเรตติ้งนะเราจะบอกไปเรื่อยๆ
<laughs> ไม่เชียร์เราไม่เชียร์
เราไม่เชียร์นะ
แผนกเราบอกอะไรว่าไม่เชียร์
ปล่อยให้ออกไม่เชียร์ด้วยฝันว่าได้ขี่จักรยานยนต์โบราณจะเล
ใช่ นี่แหละจักรยานนี่แหละ
ขเก่า7กับ0กับ2คิดว่าจะปกติไม่พลาดหรอก
ใช่
เราแปลไปหลายครั้งแล้วก็เข้าด้วย
กับไอ้เจมส์บอนด์เนี่ยจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ออกไปช่อนก็88แล้วจะเบื้องต้นนะจ๊ะ ปลาช่อน88นะครับ อย่าเพิ่งไป ตั้งจิตตั้งใจเล็งกันไปนะ
ทำไป
ตามไปเหรอ
อาจจะมีหักเหลี่ยมหรือเปล่า
หักเหลี่ยม
<laughs> หักเหลี่ยมเซียน
อ๋อ
<laughs>
เซียนค้นเซียน
หักเหลี่ยมงวดนี้
หักเหลี่ยมโหด
เรามาดูหนังจีนกันดีกว่า <laughs>
ไปหนังเรื่องใหม่แล้วมั้งไม่ ไปสไตล์เซียนค้นเซียน
ครับ
เซียนหลบเซียน
หลบเราก็หลบไป
เซียนก๊อปเซียน <laughs> ไปทั่วแล้วเนาะ
พูดเล่นนะครับสนุกสนุกนะ
พูดเล่นนะครับฝันว่าได้ท้าจากเขาบอกนี่คือแปรปก
ก็ดูเอา
ยังไม่ได้วางนะแต่ว่ามีตัวเดียวที่โดดเด่นแล้ว
อาจจะให้ตัวเดียวเลยก็ได้นะ <laughs>
อ๋อฝันเห็นเพื่อนเก่ากับเลขเก่า
เก่าใกล้ๆหรือเก่าไกลๆนี่แหละสำคัญ
เดี๋ยวสำคัญปีที่แล้วออกอะไรนะ051
รีวาย
เลขล่างออก38แล้วปีก่อนนู้นก็ออก564ปีก่อนนู้นออก515 5มา3งวดแล้ว วันนี้หลุดวงโคจรเลย ถ้าไปอยู่เลขล่างไม่งั้นต้องไปอยู่หลักร้อย5นะครับอยู่ประมาณนี้นะ
ถ้าชอบนะ
งั้นก็ไปหมุน2ครั้งนะเลข5นะถ้าชอบ
ครับ
เพราะว่ามันมา3ปีซ้อนแล้วแล้วงวดนี้ก็มาหลักแสนด้วย
ครับ
น่าจะหลุดไปหลักเลขล่างอ่ะไม่งั้นก็อยู่แค่หลักร้อยนะครับ0อยู่หลักร้อย051ลงมาอยู่หลัก10แต่จะพ่วงตัวเลข0อะไรถ้า0มาก็ถือว่าง่ายโจทย์ง่ายเลย นะครับฝันว่าปืนหาย ปืนเหนือปืนหายเบื้องต้นกับ0กับ8แล้วล่ะ
357
แต่งวดที่แล้วเราพูดว่า3 5 7 11 38เข้าหมดนะ
เป๊ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
นั่นแหละครับ
3 5 7
11
11แล้วก็38ออกหมดเลยนะ
แค่นั้นแหละใช่
เกี่ยวกับเรื่องปืนนะ
<laughs>
3 5 7 11 38ออก3ตัวบนทั้ง2ตัวล่างด้วย ครับ4มาแน่นอนครับ